สวัสดีครับพบกับผมพงษ์ธรและนี่คือ Phongthorn TV วันนี้มาคุยกันสั้นๆนะครับกับตราสารหนี้โอกาสการลงทุนที่หลายๆท่านกำลังมองอยู่ในยุคดอกเบี้ยสูงแบบนี้นะครับมันได้จริงไหมไอ้ สี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าเนี่ยนะครับลงทุนกลุ่มไหนดีสัดส่วนเท่าไหร่นะครับรวมถึงปีที่แล้วถ้าเจ็บตัวมากับตราสารหนี้ปีนี้จะแก้เกมยังไงไปฟังกันครับ ก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าหัวข้อเรื่องการลงทุนในตราสารหนี้หรือ Fixed Income เนี่ยก็เป็นหัวข้อที่ท้าทายมากนะฮะทำออกมาแล้วไม่ค่อยจะมีคนดูสักเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเนื้อหามันแบบดูไกลตัวนะมีแบบคำศัพท์เยอะนะฮะแล้วก็อาจจะผลตอบแทนด้วยในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมาก็ไม่ได้โดดเด่นมากนะครับเป็นบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มั่งติดลบมั่งนะนั่นไหนจะปีที่แล้วนะที่แบบว่าโอ้โหตราสารหนี้ลงไป สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับมันก็ทำอาจจะให้เอ้ยเดี๋ยวไว้ก่อนตราสารหนี้เอาไว้ก่อนนะแต่ตอนนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่าเออนักลงทุนเนี่ยกลับมาให้ความสนใจมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะในยุคที่ดอกเบี้ยปรับขึ้นมาสูงขนาดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น paper ของบลจ.ต่างประเทศหรือว่านักลงทุนในประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังวางแผนเกษียณเนาะนะครับหรือคนที่แบบรับความเสี่ยงไม่ได้สูงมากเป็นหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหัวใจจะหวิววิวเอานะฮะอาจจะมีส่วนของตราสารหนี้เข้ามาได้บ้างนะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์ในการที่จะรู้ว่าต้องลงทุนยังไงนะครับคาดหวังอะไรได้บ้างนะครับแล้วไอ้ผลตอบแทนที่บอกว่า สามสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันได้จริงไหมผ่าน อี ที เอฟ ผ่านกองทุนนะครับวันนี้ไปดูกันแบบสั้นๆเลยนะครับ ก็บอกว่าสรุปมาจากสองอันเนาะ Vanguard กับ BlackRock นะครับแต่อย่างที่ผมสัญญาไว้นะก็จะไม่ได้พูดทุกประเด็นแบบละเอียดมากนะครับแต่ว่าจะเฉพาะเรื่องที่ท่านต้องทราบและน่าจะเป็นประโยชน์ในการลงทุนนะครับโดยส่วนตัวของท่านเองนะ BlackRock ก็บอกว่าเฮ้ยให้กลับเข้าสู่ตราสารหนี้ได้แล้วนะฮะพอร์ตจะมีเสถียรภาพมากขึ้นส่วน Vanguard ก็บอกว่าดอกเบี้ยที่สูงขึ้นเนี่ยในปัจจุบันนี้นะ ห้าจุดสองห้า ห้าจุดห้า และอาจจะขึ้นอีกครั้งหนึ่งในเดือนกันยาเนี่ยแล้วก็จบแล้วนะครับน่าจะมีความหมายสำหรับนักลงทุนในตราสารหนี้นะครับก็ไปดูกันสั้นๆนะครับต้นเดือนสิงหาที่ผ่านมานี่เองนะผมสรุปให้แล้วบอกว่าใจความนี้สำคัญมากนะครับบอกว่าไม่ต้องห่วงนะฮะ สำหรับท่านที่มีพอร์ตผสมมาก่อนหน้านี้นะหรือถือตราสารหนี้มาโอ้โหดูทรงแล้วแบบเจ็บช้ำเหลือเกินนะครับชีช้ำมากๆนะครับต้องบอกว่าไม่ต้องห่วงนะฮะ Vanguard บอกเดี๋ยวได้คืนนะครับถ้าคุณถือนานพอนะครับช่วงปีที่ผ่านมาการขึ้นดอกแบบรวดเร็วทำให้ตราสารหนี้นะครับบาดเจ็บกันไม่น้อยนะโดยเฉพาะกลุ่มที่ใกล้วัยเกษียณหรือมีสัดส่วนตราสารหนี้ที่ค่อนข้างเยอะโดนกันหมดนะฮะระยะสั้นระยะกลางระยะยาว high yield low yield โดนหมดนะฮะนะแต่ด้วยระดับดอกเบี้ยที่สูงขึ้นนะครับน่าจะทำให้สถานการณ์จากตอนนี้นะเป็นต้นไปนะครับดูทรงแล้วน่าจะดีและมีความหวังจะ recover ส่วนที่เสียไปได้นะครับกราฟด้านบนที่โชว์เห็นเห็นแล้วนะมีการตัดกันแถวๆเส้น สองพันสามสิบ แถวๆนั้นนะครับโอ้โหช่างมีความหวังนะครับแต่บนเงื่อนไขเดียวนะครับว่าท่านต้องถือได้ยาวนานพอนะครับผมอธิบายง่ายๆแบบนี้ฮะสมมุติว่าอายุก่อนขึ้นดอกเบี้ยเนาะเราขึ้นกันกลางปี สองพันยี่สิบสอง ใช่ไหมฮะเขาก็สมมุติฐานมาว่าถ้าเกิดคุณถือตราสารหนี้มาตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ก่อนที่จะมีการพูดถึงดอกเบี้ยนะตอนนั้นแบบยังหายมึนจากโควิดกันอยู่เลยนะฮะเขาบอกถ้าถือตอนนั้นเนี่ยดอกเบี้ยก็น่าจะประมาณเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์เนาะ investment grade หรือว่าดีๆหน่อยนะครับถือไปเนี่ยมันจะได้เส้นสีเขียว ค่อยๆโตไปเรื่อยค่อยๆจ่ายดอกออกมานะเอาดอกไป reinvest ลงทุนไปเรื่อยเนี่ยมันจะได้แถวๆประมาณขึ้นไปประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญนิดๆนะจากร้อยหนึ่งนะครับประมาณช่วง สิบ ปีจากตรงนี้นะฮะอันนั้นคือสิ่งที่แบบนักลงทุนตราสารหนี้คาดหวังว่าจะเกิดขึ้นนะครับไอไอแถบสีเทานี่ก็คือแบบโอกาสเป็นไปได้ดีที่สุดแล้วก็ worst case เนาะนะครับอันนี้ไม่ต้องดูดูเส้นสีเขียวอย่างเดียวนะอันนี้คือเดิมที่เราคาดหวังไว้ แต่ว่า สิ่งที่เราไม่คาดหวังก็คือว่าตลาด react กับการขึ้นดอกเบี้ยแบบรุนแรงมากนะครับทำให้ราคาหน้าตั๋วนะปรับตัวราคากองทุนตราสารหนี้หรือ อี ที เอฟ นั่นแหละที่เราถือๆกันนะมันปรับตัวลงมาเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเกือบแตะ แปดสิบ นะจะเห็นไหมเกือบแตะ แปดสิบ นะครับแต่จากตรงนี้ไปเนี่ย Vanguard บอกว่าถ้าท่านยังคงหลักการวินัยเดิมนะทนถือต่อไปได้นะครับมันจะค่อยๆ recover กลับมาแล้วก็ไปเจอกันที่ปี สองพันสามสิบ นะครับตามแผนเดิมที่วางไว้นะครับถามว่าเพราะอะไรนะเหตุผลหลักๆก็คือว่าดอกเบี้ยปัจจุบันเนี่ยมันสูงเกินกว่าที่เราคาดการณ์เมื่อตอนนั้นนะนั้นเราบอกเฮ้ยถ้าแบบว่าหายโควิดแล้วกลับไปเศรษฐกิจฟื้นเนี่ยสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ น่าจะเหมาะละเพราะนั่นเป็นดอกเบี้ยระยะยาวนะแต่ตอนนี้มัน ห้าจุดห้า จะไป ห้าจุดเจ็ดห้า นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาบอกเป็น compound ที่จะมีเอฟเฟกต์มากขึ้นและน่าจะสามารถค่อยๆ recover ค่อยๆกู้เงินที่เสียคืนไปกลับมาให้กับนักลงทุนที่ถือได้จนถึงปี สองพันสามสิบ นะครับและข้อดียังมีมากกว่านั้นนะฮะถ้าหลังจากนี้เป็นต้นไปนะดอกเบี้ยไม่ผันผวนมากนะครับสามารถที่ stay higher for longer นะครับไอตัว compound ตัวเนี้ยมันจะมีผลที่ทำให้เผลอๆจะได้มากกว่าสมัยตอนที่เราคาดหวังกันปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซะด้วยซ้ำนะครับมีสองกลุ่มนะคนที่ถือมาแล้วบาดเจ็บนะครับก็ให้ถือต่อนะครับแล้วคาดหวังอีกสักสิบปีเนี่ยจะกลับไปที่จุดเดิมได้นะครับกับสองก็คือนักลงทุนที่เริ่มลงทุนตอนนี้เลยเนี่ยก็จะถือว่ามีผลตอบแทนสูงกว่าที่เดิมเคยคาดการได้จากตราสารหนี้เนี่ยประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลา สิบ ปีนะก็ตกประมาณปีละ เอ่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้ารวมถึงเรื่องของการทบต้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับการเข้าลงทุนในตราสารหนี้ในปัจจุบันนะครับคำถามก็คือว่าหลังจากฟังข่าวดีไปแล้วเนี่ยจากตรงนี้จะเป็นอย่างไรในมุมมองของ Vanguard นะครับก็บอกว่าถึงแม้จะหยุดขึ้นดอกนะครับแต่คงไม่ลงเร็วนะแต่คงไม่ลงเร็วนะครับเพราะพื้นฐานเศรษฐกิจตอนนี้ถือว่าค่อนข้างแข็งแรงยังไม่ต้องการยาช่วยไม่ต้องการยากระตุ้นยาระบายแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัว rate ตัวนี้มันจะไม่ได้ลงเร็วแบบขึ้นมาปุ๊บหายไปเลยอย่างเงี้ยแล้วคาดหวัง capital gain นะแต่เขาคาดหวังคือตัวดอกเบี้ยที่จะทยอยจ่ายออกมาเนี่ยถ้านักลงทุนสามารถทบต้นไปได้กลับเข้าไปลงทุนทั้งจำนวนหรือบางส่วนเนี่ยก็จะทำให้การฟื้นกลับขึ้นมาเพื่อรักษาเงินต้นของเราอย่างที่ควรจะให้มันเป็นเนี่ยกลับมาได้เร็วขึ้นนะครับคาดการณ์คือ สองพันสามสิบ นะครับเพราะฉะนั้นอดทนเอาไว้นะครับ ลงทุนอย่างไรต่อดีนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าไม่คิดอะไรมากนะเป็นนักลงทุนแบบว่าเอ้ยอยากจะได้ผลตอบแทนระยะสั้นนะครับจากตราสารหนี้กับดอกเบี้ยที่มันขึ้นมาเป็นดอกเบี้ยนโยบายสูงขนาดนี้เนี่ยก็ถือตัวสั้นฮะ ถือตัวสั้น สาม เดือนฮะนะครับก็เอ่อ BIL เนาะ อี ที เอฟ นะครับหรือ SGOV นะฮะก็คือเอ่อ อี ที เอฟ เหมือนกันนะครับ Yield to maturity ตอนนี้นะครับมันคืออะไรเดี๋ยวอธิบายกันข้างหลังนะ Yield to maturity นะครับก็คือผลตอบแทนคาดการณ์จากดอกเบี้ยเนี่ยสูงถึง ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับโอ้โห สูสีกับหุ้นกู้แถวบ้านเราเลยนะฮะที่เป็นแบบว่าเอ่อ triple B อย่างนี้เลยนะฮะของเขาแต่เขาเป็นพันธบัตรรัฐบาลนะครับและระยะสั้นด้วยนะฮะแต่ให้ถึง ห้าจุดสาม นะครับถ้าไม่คิดอะไรมากถือครับแล้วรอจังหวะขายตอนที่ดอกเบี้ยมันเริ่ม bottom แล้วนะฮะอันนั้นคือหนึ่งกลยุทธ์นะครับแต่ถ้าถือได้ยาวหน่อยนะตราสารหนี้อายุยาวนะครับจะให้ภาพของผลตอบแทนที่ชัดเจนกว่านะฮะจากการลงทุนนะครับดูภาพด้านบนนิดหนึ่งฮะอันนี้คือสามเดือนนะนะครับอันนี้คือเส้นสามเดือนนะครับกับเส้นด้านขวาคือสิบปีนะครับหรือถือถือตราสารหนี้อายุอายุสั้นเนาะกับอายุยาวนะครับสิ่งที่เขาบอกก็คือบอกว่า ถ้าเราอยากให้ตัวผลตอบแทนแบบ rolling ไปเรื่อยๆนะการลงทุนไปเรื่อยๆเนี่ยในตราสารหนี้อายุแบบสั้นๆกับยาวๆเนี่ยตราสารหนี้อายุยาวเนี่ยจะให้ผลตอบแทนโดยรวมเนี่ยดีกว่านะจะเห็นว่าตัวเส้นสีฟ้าเนี่ยเป็นตัวผลตอบแทนที่เกิดขึ้นจากการถือลงทุนเนาะมันจะค่อยๆลดระดับลงมาเรื่อยๆทีละเล็กทีละเล็กทีละเล็กนะครับแต่ถ้าเทียบกับตัวสั้นเนี่ยมันลดวูบเลยมันลดลดหายไปเลยนะครับเหตุผลก็คือเหตุผลก็คือตราสารหนี้อายุสั้นนะครับยกตัวอย่างเช่น หนึ่งถึงสาม เดือนเนี่ยเขามีการ reset ดอกเบี้ยบ่อยๆนะนั่นแปลว่าผลตอบแทนจากการลงทุนไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวมหรือ อี ที เอฟ เนี่ยมันจะค่อนข้างอ้างอิงกับดอกเบี้ยนโยบายระยะสั้นแบบติดตัวติดกันเลยนะฮะถ้าดอกเบี้ยลงเร็วผลตอบแทนการลงทุนในตราสารหนี้ของเราก็จะลงเร็วด้วยแต่ในขณะเดียวกันนะครับถ้าเราเป็นกองตราสารหนี้ระยะยาวนะอันนี้ต้องตั้งใจฟังนิดนึงนะกองตราสารหนี้ระยะยาวเนี่ยเขาจะมีความ stickiness มากกว่าเนาะอย่างที่เราทราบกันดีว่า yield curve เนี่ยไอตัวยาวๆเนี่ยมันปรับเปลี่ยนน้อยแต่ตัวสั้นๆเนี่ยมันจะปรับเปลี่ยนเร็วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากได้ผลตอบแทนจากการล็อกนะล็อก yield นะล็อกอัตราดอกเบี้ยสูงๆเนี่ยไอตัวยาวเนี่ยจะทำหน้าที่ได้ดีกว่าเพราะรอบในการ refresh อัตราดอกเบี้ยของเขาเนี่ยจะค่อนข้างยาวกว่าไม่ถึงสิบปีหรอกเขาไม่ได้ถือจน hold to maturity แล้วแบบสิบปีขายนะครับแต่ระยะเวลาในการปรับเปลี่ยนผลตอบแทนเฉลี่ยในกองทุนเนี่ยมันจะเป็นไปได้อย่างช้าๆแล้วค่อนข้างจะมีส่วนต่างของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยรักษาไว้ในกองได้มากกว่ากองที่มีอายุสั้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่บอกว่าเฮ้ยถ้าคุณถือได้ยาวหน่อยนะอาจจะเพิ่มความเสี่ยงนิดนึงก็จริงนะครับแต่ว่าในยุคที่ดอกเบี้ยกำลังจะลงนะชัดๆนะตอนนี้ ห้าจุดเจ็ดห้า นะมันจะคงขึ้นไปมากกว่านี้ไม่มากแล้วล่ะนะครับมันจะเป็นขาลงเนี่ยการถือตัวยาวจะเก็บเกี่ยวผลตอบแทนไว้ในพอร์ตไว้ในเงินลงทุนเนี่ยได้มากกว่าตัวสั้นนะครับแต่ท่านจะถือตัวสั้นก็ได้นะครับสิ่งที่ Vanguard บอกว่าไม่จำเป็นต้องถือตามนั้นนะครับถ้าท่านรับความเสี่ยงไม่ได้เนี่ยให้ถือตัวสั้นนะครับแต่สิ่งที่ต้องทำต้องทำให้ได้ก็คือว่า ถ้าท่านจะถือตัวสั้นเนี่ยท่านต้องทนต่อปริมาณ demand supply นะครับแล้วก็มุมมองของดอกเบี้ยในตลาดให้ได้นะเพราะมันจะผันผวนเนาะใช่ไหมฮะเอออย่างที่เราบอกว่าตัวสั้นเนี่ยมันจะผันผวนได้มากกว่าอาจจะมีโอกาสที่ดอกเบี้ยที่ได้มานะครับมันไม่คุ้มกับ การราคาของในตลาดที่มันเปลี่ยนแปลงไปโดยเฉพาะ อี ที เอฟ นะครับเราจะมีประสบการณ์เนาะในเรื่องของกองทุน ที เอ็ม บี ยู เอส บี นะครับถือแบบตราสารหนี้เอ่อ Money Market ชัดๆนะฮะแต่ผลตอบแทนไม่คุ้มค่ากับความเสี่ยงที่ถือไว้นะครับเดาดอกเบี้ยปลายทางให้ได้นะครับและจับจังหวะขายออกตอนที่ดอกเบี้ย bottom อันนี้คือสิ่งที่ท่านต้องทำถ้าท่านจะถือตัวสั้น แต่ถ้าถือตัวยาวท่านถือไปได้เลยครับแล้วมันจะค่อยๆ ปรับลดลงนั่นแหละเพราะมันต้องอ้างอิงกับดอกเบี้ยนโยบายนะครับคงเส้นคงวาคล้ายๆกันเพราะมันเป็น Treasury Bill นะครับเป็นพันธบัตรรัฐบาลนะครับอันนี้คือสิ่งที่ Vanguard แนะนำนะครับอย่าไปไกลกว่านี้เอาแค่นี้พอนะครับอดีนี้มาดู BlackRock กันบ้างนะครับก็บอกว่าเฟดจะคงดอกแล้วนะจะคงดอกแล้วยังไม่ลดนะจะคงดอกนะครับซื้อตราสารหนี้กันเถอะนะฮะก็ดีกว่าออมทรัพย์แน่นอนนะครับเฟดกำลังจะหยุดขึ้นดอกนะครับน่าจะเป็นโอกาสดีในการกลับเข้าลงทุนในตราสารหนี้ชรานะครับตราสารหนี้มีอายุนะก็คือมี duration หน่อยนั่นเองนะครับน่าจะเป็นตัวช่วยกระจายความเสี่ยงจากหุ้นได้นะครับในกรณีถ้าเกิดว่าจะมี hard landing ขึ้นมาเนี่ยก็คือดอกมันก็สูงระดับนึงแล้วนะครับภาวะเศรษฐกิจพื้นหลังก็ไม่ได้แย่มากคงจะไม่ได้ไม่ได้ default กันแบบล้มละหายตายจากกันไปนะครับแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจก็ยังมีความไม่แน่นอนว่าอาจจะมี recession อาจจะเป็นไปได้เกิดเป็น negative black swan ขึ้นมา มันก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นโดยรวมสาระตะแล้วการลงทุนในตราสารหนี้ตอนนี้น่าจะมีความคุ้มค่านะครับถ้าใคร underweight นะ underweight มาก่อนหน้านี้นะครับไม่ใช่ underworld นะไม่ใช่โลกใต้น้ำนะ underweight นี่มาก่อนหน้านะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นพอร์ตผสมนะรับความเสี่ยงได้ไม่สูงมากนะครับต้องกลับเข้ามา benchmark ได้แล้วนะครับ benchmark หนึ่งที่นิยมใช้ก็คือว่า หกสิบ สี่สิบ เนาะถือหุ้น หกสิบ ถือตราสารหนี้ สี่สิบ ตอนนี้ก็ถือว่าน่าจะเข้ามาในระดับที่ใกล้ๆ สี่สิบ ได้แล้ว ถ้าเดิมทีไม่เคยถือตราสารหนี้เลยนะครับเข้าก่อนดอกเบี้ย peak ไม่เสียหายนะครับแต่ถ้าเข้าทีหลังนะครับท่านอาจจะเสียดายนะเพราะการตกรถนะครับผมเอาให้ดูสั้นๆแบบนี้ซ้ายมือบนนะครับคืออัตราแนวโน้มของดอกเบี้ยเฟดเนาะอันนี้เราทราบกันอยู่แล้วมันก็ค่อยๆลดลงเนาะกรกฎาปี สองสิบสี่นะปีหน้านะครับน่าจะแถวๆประมาณ สามจุดห้า นะครับคาดหวังได้นะครับดอกเบี้ยขาลงดีกับตราสารหนี้นะครับตราสารหนี้ก็จะมีราคาตลาดที่สูงขึ้นนะครับก็จะเป็นกลไกปกติตัวยาวดีกว่าตัวสั้นนะครับด้านซ้ายมือด้านล่างนะครับก็จะเป็นตัวที่บอกว่าเฮ้ยการลงทุนตรงนี้เอ่อถ้าท่านเข้าก่อนนะอันนี้เขาให้ดูว่าผลตอบแทนของการลงทุนในเอ่อ ยู เอส Aggregate Bond นะก็คือบอกว่าเอ่อลงทุนในตราสารหนี้แบบตัวทั่วทั่วไปแบบเฉลี่ยเฉลี่ยของ ยู เอส นะครับตัวแท่งสีเหลืองนะเขาขีดให้ดูว่าถ้าเขาคุณเข้าลงทุนก่อนที่เฟดจะ peak ดอกเบี้ยจะ peak นะนะครับก่อน สาม เดือนนะฮะก่อน หนึ่ง เดือน หลัง หนึ่ง เดือน หลัง สาม เดือน หลัง ห้า เดือนนะครับผลตอบแทนที่ท่านได้เนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญโดยเฉพาะถ้าเข้า late นะถ้าท่านเข้า late เนี่ยแสดงว่าเฮ้ยช้าไป ห้า เดือนเนี่ยผลตอบแทนที่มันขึ้นไปแล้วเนี่ยขึ้นไป เก้าเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับแปลว่าท่านอาจจะตกรถขบวนนี้ได้นะครับแต่เข้าก่อนไม่เป็นไร เข้าก่อนได้ผลตอบแทนหน่อยนึงนะแต่ขาดทุนนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรเข้าก่อนไม่เสียหาย แต่เข้าหลังเนี่ยราคามันจะพุ่งเร็วพอสมควรนะครับประมาณ ห้า เดือนหลังจากเฟด peak ดอกเบี้ยเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าพลาดโอกาสนี้ BlackRock บอกไว้นะครับด้านขวามือนะครับเป็นผลตอบแทนของการลงทุนในตราสารหนี้กลุ่มต่างๆนะครับหลังจาก สิบสอง เดือนผ่านไปนะครับหลังจากที่เฟดดอกเบี้ย peak ไปแล้วนะฮะจะพบว่าการอยู่ในออมทรัพย์เนี่ยถือว่าน่าเสียดายที่สุดนะครับเพราะว่าตราสารหนี้กลุ่มอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำอายุสั้นอายุยาวนะครับผลตอบแทนดีกว่าออมทรัพย์หรือ Money Market เสมอนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่บอกได้ว่าเฮ้ยต่อให้เราไม่ได้เลือกสัดส่วนเยอะ ต่อให้เราไม่ได้ลงทุนตราสารหนี้ที่เป็น High Yield Credit สูงๆแพงๆเออเสี่ยงๆนะก็ยังดีกว่าการอยู่ในออมทรัพย์หรืออยู่ใน Money Market นะครับเสมอนะฮะไม่มีเคสที่ต่ำกว่านะสูงกว่าเสมอนะครับก็ สิบสอง เดือนผ่านไปหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ BlackRock บอกว่าเข้านะเข้าลงทุนนะฮะตราสารหนี้จะช่วยกระจายความเสี่ยงนะครับแม้เกิดวิกฤตครั้งล่าสุดนะครับเช่น regional banking crisis นะครับเกี่ยวกับระบบการเงินเกี่ยวกับเสถียรภาพเกี่ยวกับตราสารหนี้เล็กๆนะฮะแต่ว่าสามารถช่วยระงับความเสี่ยงของพอร์ตได้นะครับโดยเฉพาะดูในช่วง ช่วงที่เกิดเหตุการณ์นะมีนาครับวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบห้าเนี่ยปรากฏว่าผลตอบแทนของกลุ่มที่เป็นตราสารหนี้นะเขาแทนด้วยตัวกองทุนตราสารหนี้ของเอ่อ BlackRock นะไม่ได้ลดลงนะครับให้ผลตอบแทนที่ดีได้นะครับแล้วก็ทั้ง quarter ที่หนึ่งเนี่ยก็ให้ผลตอบแทนเป็นบวกซะด้วยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่เป็นบวกเฉพาะช่วงที่เกิดวิกฤตนะแต่เป็นบวกทั้ง quarter เลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่บอกได้ว่าหุ้นลงแต่หนี้ไม่ลงนะจ๊ะนะครับผลตอบแทนตอนนี้กลับมาอยู่ในระดับสูงปกตินะฮะทุกกลุ่มแล้วนะครับโดยเฉพาะกลุ่ม ยู เอส High Yield แล้วก็ Ranking เนี่ยเอ่อ Rating เนี่ย Triple C นะครับเกือบจะ junk แล้วนะให้สูงถึง สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมไม่แนะนำนะครับเราอย่าไปลงทุนในกลุ่มที่แบบว่าต่ำกว่า Triple B นะครับเราเอาแค่นี้พอนะฮะเพราะว่าดอกเบี้ยมันก็ใช้ได้แหละนะฮะดูก็คือประมาณโอ้ยห้า หก เจ็ด ตรงเนี้ยเป็นไปได้นะครับ Target Allocation ของ BlackRock นะครับก็คือพอร์ตโดยรวมเนี่ยที่เขาให้คำแนะนำกับนักลงทุนหรือว่าบรรดาผู้แนะนำการลงทุนอิสระนะครับที่ให้แบบจัดพอร์ตให้ลูกค้าเนี่ยก็กลับมาอยู่ในระดับที่เป็น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือถือตราสารหนี้ที่เป็นตัวตัวเนี่ยประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ไปลงกองทุนที่เป็นตราสารหนี้ของ BlackRock เองนะของตัวเองเนี่ยประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็กลับเข้ามาอยู่ในโมเดลที่เป็น หกสิบ สี่สิบ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้พาไปดูตราสารหนี้สองตัวกันบ้างฮะ S G O V นะนะครับกับตัว Bill นะครับ iShares ศูนย์ถึงสาม เดือนนะครับ Treasury Bond อี ที เอฟ นะครับตัวนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรนะฮะสามารถซื้อผ่าน อี ที เอฟ ได้นะครับเอ่อ Expense Ratio ประมาณเท่าไหร่ล่ะ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะครับถูกกว่านี้จะมีอีกหรือเปล่านะจะเทียบเท่าค่า Custodian Fee แล้วนะที่จะให้ดูคืออะไรฮะ ผลตอบแทนนะครับ เอ็น เอ วี นะ Historical เอ็น เอ วี ของ S G O V เนี่ยนะฮะไม่ได้มีอะไรดีเด่นน่าสนใจเลยนะฮะจนมาถึงช่วงไอตอนกลางๆปีที่แล้วเนี่ยแหละครับที่มันค่อยๆผงกหัวขึ้นมาได้นะครับไล่เลียงมาตามดอกเบี้ยนโยบายที่เป็นระยะสั้นนะครับ หนึ่งถึงสาม เดือนคือสั้นมากๆนะคือ Money Market แล้วนะครับที่น่าสนใจก็คือ Sec Yield ฮะ ห้าจุดสามเจ็ด นะครับ Average Yield to Maturity นะครับ ห้าจุดสามหก นะครับ ระยะอายุตราสารนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ปีนะประมาณเดือนนิดๆเท่านั้นเองนะครับ ไม่ถึง สาม เดือนอย่างที่เป็นนโยบายบอกนะครับ ถือแบบสั้นมากๆ แต่ผลตอบแทนดีมากๆนะครับ convexity นี่ไม่มีเลยนะครับ ไม่ต้องกลัว ถามก็คือว่าแล้วต้องดูตัวไหนนะ มันก็มีทั้ง sec yield เนาะ มันก็มีทั้ง average yield to maturity นะครับ แล้วก็มีเอ่อสิบสอง เดือน trailing yield ด้วยนะครับ สิบสอง เดือน trailing yield ตัวนี้มันคือ yield ที่ดอกเบี้ยที่จ่ายออกมาจริงนะในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมานะมันก็รวมไอ้ช่วงที่แบบดอกเบี้ยไม่ได้สูงมากนะช่วงแบบกลางปีที่แล้วนะฮะมันก็สะสมเรื่อยมาอันนี้คือดอกเบี้ยที่จ่ายจริงนะครับแล้วก็ตามด้วยราคาหารด้วย เอ็น เอ วี นะครับอันนี้ตัว S-Global เนี่ยจ่ายดอกเบี้ยรายเดือนนะครับ monthly นะครับจ่ายทุกเดือนจ่ายทุกเดือนออกมาเขาก็รวบรวมมา สิบสอง เดือน แล้วก็จับหารด้วยราคา เอ็น เอ วี นะครับได้ออกมา สามจุดแปดแปด นะครับจะต่ำกว่าตัวที่เป็น สามสิบ day sec yield ตัวนี้ sec yield ตัวนี้คือการที่เอา <coughs> ผลตอบแทนจากการลงทุนจริงๆนะฮะในพอร์ตเนี่ยสามสิบ วันล่าสุด สามสิบ วันล่าสุดนะครับได้จริงเท่าไหร่นะมันไหลกลับเข้ามาในพอร์ตในกองทุนเท่าไหร่เนี่ยนับตรงนั้นแล้วหารด้วย เอ็น เอ วี ที่สูงที่สุดในช่วงเวลา สามสิบ วันนั้นนะอันนี้คือน่าจะแฟร์มากๆนะครับก็คือลงทุนในตราสารหนี้ได้ดอกมาเท่าไหร่จริงๆนะนับเป็นตัวเลขนะแล้วหารด้วย เอ็น เอ วี ที่สูงที่สุดในช่วงเวลานั้นนะครับจะเป็นตัวที่เรียกว่า sec yield ตัวนี้นะฮะคือ yield ที่ใกล้เคียงความเป็นจริงของการลงทุนที่สุดแล้วนะครับและแอบเป็น conservative นิดๆเพราะว่าเอาราคาที่เป็น maximum เนี่ยหารด้วยนะครับมันจะเป็น yield ที่แบบว่าเฮ้ยคุณน่าจะได้แหละตัวนี้ไม่พลาดหรอกนะฮะแต่ถามว่า average yield to maturity นี่คืออะไรนะมันก็คือตัวผลตอบแทนดอกเบี้ยนะฮะอัตราดอกเบี้ยที่ถือจนครบกำหนดนะครับเฉลี่ยทุกตัวในพอร์ต มันก็จะมีตัวที่ หนึ่ง เดือนมั่ง สาม เดือนมั่ง สี่ เดือนมั่งนะครับเฉลี่ยเฉลี่ยกันออกมาเนี่ยได้ ห้าจุดสามหก แต่ถามว่าที่มันใกล้เคียงกันมากๆเนี่ยเพราะว่ามันอายุสั้นมากๆเนาะเพราะว่าเขาศูนย์ถึงสาม เดือนนะครับ average yield to maturity เนี่ยมันเลยค่อนข้างใกล้เคียงกับตัว thirty day sec yield ค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไปดูตัวยาวๆเนี่ยตราสารหนี้กองทุนที่แบบอายุยาวๆเนี่ยมันจะค่อนข้างแตกต่างกันไอ้ sec yield เนี่ยอาจจะตัวเลขหนึ่งแต่ average yield to maturity เนี่ยก็อีกตัวเลขหนึ่งนะครับแต่นี่ money market มันเลยค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับอันนี้คือ S-Global นะครับของ iShares นะครับไปดูอีกตัวหนึ่งเปรียบเทียบกันบ้างนะของ BIL เนาะของ เอส พี ดี อาร์ นะครับอันนี้ก็ไม่ต่างกันนะ Gross Expense Ratio นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสาม นะไม่ต่างกับตัวเมื่อกี้นะจ่าย monthly เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัว yield to worst กับ yield to maturity เนี่ย ห้าจุดสามแปด เท่ากันเลยนะครับเพิ่มมาอีกอันนึงละเฮ้ย yield to worst คืออะไรคุณพงษ์นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นผลตอบแทนอัตราดอกเบี้ยเหมือนกันแต่ว่ามันจะมีการเอาเรื่องของการที่แบบคือแบบ the worst case จริงๆ เช่น มีตราสารหนี้บางตัวเนี่ยถูก call ได้นะ ถูกเรียกคืนกลับก่อนที่จะถึงกำหนดเนี่ยก็ทำให้เกิดความเสี่ยงในเรื่องของ reinvestment risk ตรงนั้นนะครับ แต่ว่าเช่นแบบว่าครบกำหนดก่อนอายุนะฮะทำให้ดอกเบี้ยเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะได้ไม่ตามที่กำหนดไว้นะครับ แต่ yield to worst กับ yield to mat ของตัวที่เป็น money market มันเท่ากันเป๊ะเพราะอะไรฮะ ท่านตอบคำถามนี้ได้ครับ ในช่วง สาม เดือนเนี่ยมันคงไม่มีตัวไหนมาโดน call นะนะอายุสั้นมากๆนะครับสามเดือนก็คือรอให้ครบกำหนด ดีกว่ายอมเสีย discount เพื่อ call นะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่เป็น money market เนี่ย yield to worst กับ yield to mat เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากันเกือบจะเสมอนะครับ ผลตอบแทนก็คือค่อนข้างดีว่าสามสิบเนี่ยนะมาดู sec yield บ้าง sec yield อยู่ด้านล่างนะ สี่จุดเก้าเจ็ด นะครับ แต่นี้เป็นข้อมูลณวันที่สิ้นเดือน หก นะครับ ช่วงเดือน เจ็ด ที่ผ่านมาขึ้นขึ้นดอกเบี้ยเนาะ เพราะฉะนั้น สามสิบ day sec yield เนี่ยก็น่าจะปรับตัวขึ้นตามตัวที่เป็น S curve ตัวแรกได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบเอาให้ดูกันจะๆเลยว่าผลตอบแทนที่ได้จากการลงทุนใน อี ที เอฟ นะครับเขาจ่ายรายเดือนนะครับ แล้วก็จ่ายตามที่อัตราที่คำนวณออกมาเนี่ยถือว่าเรียกว่าได้เงินเต็มๆแหละ แต่ว่าเรื่องภาษีเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยท่านก็ต้องไปบริหารจัดการเอาอีกทีนึงเนาะนะครับ ถ้าถือยาวๆเนี่ยจะ enjoy เรื่องดอกเบี้ยตราสารหนี้ระยะสั้นตอนนี้ ผมว่าก็ไม่แปลกนะครับ เรื่องภาษีท่านก็ลองไปคำนวณดูว่าข้ามปีปฏิทินแล้วก็ถือว่าได้รับการยกเว้นนะครับ หรือว่าตัว withholding tax ของแต่ละที่ก็อาจจะแตกต่างกันนะครับ ก็ลองทำเอกสารชี้แจงนะครับ declare ตัวเองนะครับ ก็เพื่อให้ผลตอบแทนเน็ตถึงเราเนี่ยสูงที่สุดนะครับกล่าวโดยสรุปนะครับ ถ้าท่านเป็นนักลงทุนที่แบบว่าอยู่ในพอร์ตผสมอยู่แล้วนะ เป็นวัยแบบใกล้เกษียณนะครับ หรือมีการวางแผนค่อยๆ ลดระดับความเสี่ยงของพอร์ตลงเนี่ย การผสมตราสารหนี้เข้าไปก็น่าจะเหมาะสมนะครับ สัดส่วนที่แนะนำก็คือประมาณ หกสิบ สี่สิบ นะครับ หรือจะใช้ร้อยลบอายุก็ได้นะครับ ก็เป็นหลักการที่สามารถยอมรับได้โดยทั่วไปนะครับ ลงทุนในกลุ่มไหนดีนะครับ ถ้าท่านบอกว่าเฮ้ยอยากจะได้ผลตอบแทนสั้นๆ พอ ก็ลงตัวสั้น หนึ่งถึงสาม เดือนนะครับ enjoy ดอกเบี้ยระยะสั้น หรือถ้าจะลงแบบยาวๆนะครับ ก็สามารถจะมีเรื่องของเสถียรภาพในเรื่องของผลตอบแทนเนี่ยเข้ามาทดแทนกันได้นะครับ ผลตอบแทนอาจจะไม่สูงเท่านะ เพราะตอนนี้มัน inverted yield curve อยู่นะครับ ผลตอบแทนของตัวยาวเนี่ยจะต่ำกว่านะ สี่เปอร์เซ็นต์ นิดๆได้นะครับ สู้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของระยะสั้นไม่ได้ แต่ระยะยาวแล้วเนี่ยมีเสถียรภาพสูงกว่านะครับ ช่วยกระจายความเสี่ยงของหุ้นในช่วงที่อาจจะมีโอกาสเกิด hard landing ขึ้นได้ก็เป็นอีกประโยชน์หนึ่งนะครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดนะครับ เป็นการลงทุนในตราสารหนี้ของสหรัฐนะครับ หรือกลุ่มประเทศ develop market ที่ดอกเบี้ยเขาสูงๆเนาะ ท่านอาจจะใช้ไม่ได้นะครับกับการลงทุนในตราสารหนี้ของไทยหรือหุ้นกู้ในไทยนะครับที่จะมีความเสี่ยงและผลตอบแทนดอกเบี้ยนโยบายที่แตกต่างกันไปนะครับสำหรับท่านที่ลงทุนต่างประเทศ ตรงนี้เป็นจังหวะเหมาะที่ท่านจะฉกฉวย หาโอกาสสร้างผลตอบแทนส่วนเพิ่มบนความเสี่ยงที่ต่ำกว่านะครับก็ขอให้ท่านโชคดีกับการลงทุน ถ้าท่านมีคำถามเกี่ยวกับตราสารหนี้นะครับสามารถพิมพ์ไว้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเบสิกแค่ไหน ผมตอบทุกคำถามเช่นเดิมนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันครั้งหน้า สวัสดีครับ